สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมา ล่าปลาคออีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ห้วยปลาไผ่คือเก่าแล้วครับผมด้านหลังเฮานี่แหละครับ ก็มื้อนี้พาพี่น้องมา ใส่เบ็ดเหยื่อปูนะครับผมนี่ผมหาปูได้มาอีกแล้วครับพี่น้อง ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ มันสิ ผมว่ามันมักมาเล่นน้ำปลา ปลาจังซี่นะครับพี่น้องขึ้นมาเล่นน้ำยามมันหากินเหยื่อ ปูกันน้อยกำลังดีพี่น้อง หมุนออกหมุนเข้านะครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ จังถามาลุ่นผลงานครับผมใส่สูตรเหยื่อปูลอยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม หลังจากใส่เบ็ดเหยื่อปูไว้นะครับพี่น้องนี่ครับผม หมายเฮา โอ้ ยันบ่อยู่อยู่ครับพี่น้อง บ่อยู่อีหลี โอ้ยุ่งกันไร ของไม่พี่น้อง หอยโตหอยโต ตายบ่ ไอ้ ครับผม มาแล้วครับ โอ้หลังนี่มีตีได้พี่น้อง อยู่บ่ล่ะ ว่าอยู่คือพี่น้องไม่ได้เงียบแต่ มีของ ไปแล้วพี่น้องหลุดไปเลย หลังข้างใน เห็นขาวๆพี่น้องปลา หลังนี้ตายพี่น้อง โอ้ เอา อยู่บ่แล้ว เออ ขวาง เครือใหม่ โอ้อยู่พี่น้อง อยู่ครับ โอ้ เสร็จละ รุดแล้วบ่ อย่าเฝ้ารุด หยามไหล โอ้ย ตะเครือใหม่ การดูพี่น้อง ตะเครือไหมเครือไหม มาถือ สมุนมานำ จักพักกันมายังเด็ดเนี่ย โอ้ย ไป ไก่ก็ยังมานำอยู่ เฮ้ยพี่น้อง เบ็ดมิโกงครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง มีพี่น้อง เห็นไหมครับ เดี๋ยว โอ้ยอย่าฝ้าวเด้ออย่าฝ้าว อย่าฝ้าวรุด แล้วจะรุดแล้วจะรุดแล้วพี่น้อง จะรุดแล้วเนี่ย <laughs> รุด นี่ครับ รุดพอดี ตัวใหญ่อยู่ เครือใหม่มันหลายนะพี่น้องนะ มันมีเล็กหัวเครือใหม่ เอาไปเบิ่งเลย บางนั่นติ่มไปตั้งโคกอยู่ ไปน้อง อีกสอง นี่ครับพี่น้องผลงานเฮาเนาะ กับปลา หาโตครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่ หนัก หนักอยู่ ก็นี่แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ